พูดตรงๆคือเลือกน้ำเงินเพราะเขามีสว
อันนั้นคุณสรยุทธ์พูดแทนผม
ได้ไหมอ่ะตอนนั้นต้องเลือกระหว่างแดงกับน้ำเงิน
ครับ
ที่ต้องเลือกน้ำเงินเพราะเขามีสวถูกไหม
ไม่ได้เป็นการต้องบอกว่าตอนนั้นเรากาง TOR มาแล้วให้ทุกคนยื่นทั้งคู่นะฮะ
ไม่แดงเขาไม่มีสวไง
แต่ถ้าเขามีความตั้งใจความจริงใจเหมือนกันมันก็อาจจะมาช่วยกันชั่งน้ำหนักได้การตัดสินใจ
คือรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันต้องใช้สว1 ใน 3
ผมเข้าใจ
คือไม่มีทางจะผ่านเลยถ้าไม่มีสว1 ใน 3คือ60กว่าคนถูกไหม
ครับ
ซึ่งพรรคหนึ่งเขามีใช่ไหมอีกพรรคหนึ่งไม่มี
ขออนุญาตถามคุณเทงนะคะคำว่าไม่เลือกแดงเพราะรู้สึกว่าแดงไม่จริงใจในการแก้รัฐธรรมนูญคุณเอาอะไรมาวัดคะคุณเอาอะไรมาชั่งคะ คำว่าไม่จริงใจมันกว้างมากนะคะมันไม่ใช่แฟกต์ค่ะมันเป็นความรู้สึกค่ะและไม่ควรเอาความรู้สึกมาเป็นเหตุผลในการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญของประเทศแบบนี้และคุณสรยุทธ์ถามชัดเจนนะคะว่าที่คุณเลือกน้ำเงินเพราะว่าน้ำเงินมีสวในมือใช่ไหม คุณเข้าใจใช่ไหมคะว่าจริงๆแล้วพรรคน้ำเงินคุมสวและสวเป็นของน้ำเงินคุณยอมรับแล้วใช่ไหมคะสรุปแล้วสวเป็นของน้ำเงินใช่ไหม จริงๆแล้วสวไม่ควรเป็นสมบัติของพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งถูกต้องไหมสวควรเป็นสวควรเป็นเอกเทศออกจากพรรคการเมืองเมื่อไหร่ที่พรรคการเมืองคุมสวได้หรือหัวสวได้นั่นหมายความว่าเขาคุมได้ทั้ง3อำนาจอธิปไตยทั้งฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายตุลาการซึ่งนั่นคือความเลวร้ายและความหายนะของประเทศค่ะถ้าพรรคการเมืองนั้นไม่มีธรรมาภิบาลประชาชนและระบอบการปกครองจะอยู่ยังไงคะสิ่งที่พวกคุณตัดสินใจทำในวันนี้พวกคุณรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ได้รัฐธรรมนูญที่ประชาชนต้องการถูกต้องไหมในเวลา4 เดือนมันเป็นไปไม่ได้ค่ะและเราไม่เชื่อว่าคุณจะได้แก้รัฐธรรมนูญหมวดสำคัญสำคัญที่เกี่ยวกับการเมืองแม้คุณให้เหตุผลว่าถ้าเกิดเราไม่แก้รัฐธรรมนูญสุดท้ายเลือกตั้งเข้ามาเราก็จะเป็นเหมือนเดิมคำว่าเราไม่ควรใช้กับทุกพรรคค่ะเพราะรัฐธรรมนูญนี้ออกแบบมาเพื่อเอื้อกับพรรคที่เป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยมนอกจากจะเป็นฝ่ายเสรีนิยมคือพรรคแดงหรือพรรคส้มแต่วันนี้พรรคส้มเอาตัวรอดค่ะพยายามปลีกตัวออกมาจากแดงทำให้ตัวเองเป็นกลางๆเพื่อไปสนับสนุนอนุรักษ์นิยมเพื่อความปลอดภัยและ safe zone ของตัวเองทำให้ประชาชนรู้และให้อนุรักษ์นิยมเชื่อใจว่าคุณไม่ใช่แดง 100% และอยากให้เชื่อใจคุณเพราะคุณมั่นใจว่าปี 69 คุณจะชนะเลือกตั้งถูกต้องไหมเพื่อนๆฟังนะคะว่าสุดท้ายถ้ารัฐธรรมนูญนี้มันไม่ถูกแก้คุณเท้งตอบว่ายังไง
สรุปว่าจะไม่บอกอะไรคุณอนุทินใช่ไหมว่าอย่ายุบ
ผมคงไปให้คำสัญญาเขา
เอาคุณจะเสียดายไหมถ้าเกิดเขายุบตู้มขึ้นมาแล้วรัฐธรรมนูญที่อุตสาห์คุณเป็น mission ของพวกคุณเลยเนี่ย
ครับ
มันจุดไป
คงไม่เสียดายครับ
มันก็จะไปเลือก
เนี่ยค่ะที่คุณเท้งบอกไม่เสียดายหมายความว่า4 เดือนที่ผ่านมาคุณเล่นการเมืองเพื่อตัวเองค่ะ ฟ้าไม่อยากจะบอกว่าพรรคส้มเห็นแก่ตัวนะคะแต่เรากำลังจะบอกว่าสิ่งที่พวกคุณทำเนี่ยมันคือการเล่นการเมืองเพื่อตัวเองโดยไม่สนใจว่าประชาชนต้องการให้พวกคุณทำอะไรแม้พวกคุณจะเอา14 ล้านเสียงไปโหวตเสียงข้างน้อยให้เป็นรัฐบาลเราก็ยังหวังว่าเราจะได้รัฐธรรมนูญที่ได้สสรมาจากประชาชนแต่สุดท้ายมันไม่ได้เลยและสุดท้ายเราอาจจะได้รัฐธรรมนูญสีน้ำเงินคุณโหวตน้ำเงินมาเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ เขาไปเซ็น MOU ขายแร่หายากซึ่งเป็นสมบัติของประชาชนคนไทยเป็นสมบัติของชาติไปขายให้อเมริกาเขาอนุมัติงบ 4,000 ล้านเพื่อลงจังหวัดเดียวและเป็นบ้านเลขที่ของนายกรัฐมนตรีผูกพันไป4 ปีประชาชนได้อะไรคะภาษีของประชาชนทั้งประเทศหรือเปล่าคะการยกย้ายข้าราชการเกือบ300ตำแหน่งการมายุบคดีการหัวสวและที่ดินการรถไฟเขากระโดงนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นภายใน4 เดือนที่เราเห็นชัดเจนแต่รัฐธรรมนูญยังไม่ไปถึงไหนเลยค่ะนี่คือสิ่งที่ประชาชนรู้และสัมผัสได้ประชาชนรู้สื่อรู้นักวิชาการรู้แต่มีอยู่พรรคเดียวที่ไม่ต้องการจะรู้คือพรรคส้ม